สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไอ้บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าช่วงเช้านะคะ บรรยากาศช่วงเช้าเช้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ดีมากเลย แดดไม่ร้อนนะคะ ขออนุญาตหนึ่งรายการ วันนี้มีสี่รายการค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ช่วงเช้ามีสองรายการนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายมีสองรายการนะคะ รายการแรกช่วงเช้าขออนุญาตไปที่ของเด็กค่ะ คุณลูกค้าค่ะ กางเกงสกรีนนี่เด็กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ ป้ายรหัสให้ดูนิดหนึ่ง นางสีแดงค่ะนะ รหัสนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นี่นะ ป้ายสีแดงนะ อาจจะขาดนิดนึงขออภัยคุณลูกค้าด้วย ป้ายนี้ค่ะ รหัสนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แคปไว้ได้แคปนะ BUC ศูนย์ หนึ่ง สาม J นะคะ ขีด S S L ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นะคะอ่ะ โอ้ไซส์เล็กมาก ไซส์น่ารักมากเลย ขออนุญาตเป็นโต๊ะแล้วกันเนาะ ไม่ต้องเอาขึ้นเนาะ คุณพี่เนาะ เอาเป็นโต๊ะนะจ๊ะ ไซส์เล็กๆจิ๋วๆมาเลยค่ะ ไซส์น่ารักน่ารักมาเลย เล็กมาก เป็นกางเกงแบบสกรีนนี่เด็กก็ว่าได้ เด็กน่าจะมีตั้งแต่เด็กเล็กๆ เล็กๆ แบบขาตะเกียบอะ น่ารักมาก ไซส์เล็กๆจิ๋วๆ สีเข้มๆ สีน่าจะปนมาขามาค่ะ คุณลูกค้าขามาหมดเลย อ่า มาใกล้ๆ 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 ลูกค้าท่านไหนที่ขายผ้าเด็กอยู่แล้วนะ พี่เจขอกระดาษ นี่รหัสนี้ค่ะ โชว์เลยจ้ะ รหัสนี้นะ คุณลูกค้านะ ขายผ้าเด็กอยู่แล้วไม่เป็นไรค่ะ ขายผ้าเด็กอยู่แล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แนะนำเป็นรหัสนี้เลยนะคะ เพื่อไม่มีการเสียเวลานะ ขออนุญาตดูลูกค้าสักครู่ กี่ท่านแล้วจ้า สวัสดีคุณลูกค้าสี่ท่านค่ะ คุณลูกค้าค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ รายการแรกเป็นกางเกงสกรีนนี่เด็กนะคะ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทตัวแรกของ L Uniqlo ค่ะ เห็นเห็นพอเห็นอยู่เนาะ เห็นไหมคะ เห็นอยู่เนาะ อ่ะ ตัวแรกเป็น Uniqlo ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวแรกเป็น Uniqlo ออกโทนแบบสีแบบ อ่า ฟ้าฟ้าก็ได้ น้ำเงินน้ำเงินก็ได้ค่ะ ทรงขาเป็นทรงขาเดฟๆค่ะ คุณลูกค้า เอาตัวต่อไป Uniqlo อีกแล้วจ้ะ Uniqlo อีกแล้วค่ะ เป็นเนื้อสกรีนนี่ เป็นเนื้อสกรีนนี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เหมือนของผู้ใหญ่เป๊ะเลย เหมือนของผู้ใหญ่เป๊ะเลย แต่เป็นของเด็กค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ Uniqlo ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวที่สองก็ Uniqlo ไปต่อที่เนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนบ้าง อาจจะมีเป็นเนื้อผ้าแบบนี้นะ คุณลูกค้าขาประปนมาบ้าง เป็นกางเกงทรงกระโปรงค่ะ เข้ามาแล้วแอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะคุณลูกค้าค่ะคอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะอยากดูรายการอื่นๆแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะไปต่อที่ H โอ้ก็แบรนด์ไลท์นะคะนาง นางแบรนด์เยอะมากนางพี่ขอไม่ต้องเอาออกนะแต่ว่าพี่ขอเอาไปเร็วๆตัวนี้เป็น เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะคุณลูกค้าค่ะสียีนดำสียีน black ค่ะคุณลูกค้าค่ะหรือจะเป็นเนื้อผ้าแบบนี้ก็ได้แล้วเป็นเอว free size เอวยางยืดรัวๆค่ะเนื้อผ้า cotton ค่ะคุณลูกค้าค่ะทรงกระบอกตรงตัวนี้เป็นซิปเป็นตะขอนี่แบบนี้ก็มีนะเอวยางยืดบ้างเอวยางไม่ยืดบ้างเอว fix บ้างคุณลูกค้าจ๋าเอวยางยืดเอว free size นะคะด้านหลังเป็นรูปหัวใจน่ารักน่ารักเด็กน่าจะประมาณ เริ่มไซส์เด็กประมาณเล็กๆนะคุณลูกค้าค่ะเล็กๆจนถึงเด็กโตอันนี้ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะไซส์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะแล้วก็เป็นแบรนด์ของ Uniqlo ค่ะคุณลูกค้าค่ะแต่ตอนนี้ Uniqlo คือรัวเลยนะของเด็กนะ Uniqlo คือรัวลายจุดน่ารักน่ารักค่ะพื้นเป็นสีดำค่ะคุณลูกค้าค่ะเอวยางยืดทรงขาเป็นทรงกระบอกใหญ่ๆค่ะแบบนี้ก็ได้ไปต่อที่สีดำค่ะคุณลูกค้าค่ะสีดำไซส์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะไซส์เด็กประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะกระแบรนด์ Uniqlo ค่ะคุณลูกค้าค่ะนับตามได้เลยนะ Uniqlo เยอะมากสีดำค่ะ Uniqlo ค่ะต่อไปค่ะไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะกระแบรนด์ Uniqlo ค่ะ สกรีนนี่เนาะยืดได้อะเวลาใส่นะคุณลูกค้าค่ะเขาจะยืดหยุ่นตามสรีระของเรานะคะยิ่งเป็นของเด็กนะตัวนี้นะต้นทุนสุดคุ้มนะประมาณการสามสิบเจ็ดบาท Uniqlo คือรัวมากคุณลูกค้าค่ะตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้ายีนนิดนึงนะแล้วก็ด้านหน้าเป็นเอว fix ด้านหลังเป็นเอวยางยืดสามารถยืดได้อีกนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้สีเขียวเหนียวซับค่ะออกทรงเอวสูงค่ะคุณลูกค้าขาออกทรงเอวสูงแบบนี้ก็มาสียีนดำสียีน black ตัวนี้จะเป็นยีนทั่วๆไปคุณลูกค้าขาไปต่ออีกสักหนึ่งตัวขออนุญาตดูไซส์ ตัวนี้ไซส์เท่าไหร่เอ่ย ไซส์เท่าไหร่ไซส์เท่าไหร่น่าจะประมาณไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะเป็นทรงขาม้าขากระดิ่งค่ะด้านหลังเป็นรูปหัวใจนะคะกระเป๋านะน่ารักน่ารักค่ะคุณลูกค้าขาไปต่อที่ทรงกางเกงทรงกระโปรงค่ะคุณลูกค้าขาเป็นเนื้อผ้า cotton แล้วเป็นเอว free size เอวยางยืดค่ะ สีเข้มๆสวยๆแบบนี้ก็ได้ไปต่อที่ Uniqlo ค่ะไซส์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ Uniqlo ค่ะสีดำค่ะสีดำค่ะ skinny นะคุณลูกค้าค่ะ skinny นะยืดได้นะและเป็นแบรนด์ของ Uniqlo ค่ะ ผ้า cotton สีสวยค่ะ cotton อีกแล้ว cotton อีกแล้วแบบนี้ก็ได้สีดำค่ะคุณลูกค้าค่ะแบบนี้ก็ได้ช่วงเช้ามีสองรายการคุณลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะคุณลูกค้าค่ะอู้ ห้าพันห้าร้อย บาทเอาไปจับเซตขายได้เลย ขายคู่กับเด็กบางรหัส BUC ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยู ค่ะสั้นเด็กก็ได้ ศูนย์ ศูนย์ สาม ยู การเปื้อนเด็กก็ได้คุณลูกค้าค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า ยี่ ห้า เจ ยี่ ห้า ยู นะคะหรือว่าจะขายคู่กันกับเชิ้ตเด็กก็ได้เดรสเด็กก็ได้เดรสเด็กก็จะเป็นรหัสที่มีอยู่ ศูนย์ ศูนย์ หก เจ คุณลูกค้าขาบอกเลยนะบอกรหัสเลยเอาไปต่อที่สีเข้มๆอีกสักหนึ่งตัวแล้วก็เป็นขาจ้ำค่ะคุณลูกค้าขาแล้วเป็นเอวยางยืด ไปต่อ Uniqlo ค่ะ ตัวนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเนื้อยีนเป็นเอวยางยืดและเป็นขาจ้ำและก็เป็นแบรนด์ของ Uniqlo ไลน์นี้ขอเร็วๆนิดนึงนะ เนื่องจากจำนวนชิ้นของเขาค่อนข้างเยอะค่ะ สีชมพูน่ารักน่ารักค่ะ ผ้าคอตตอนค่ะ ไซส์ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ กระแบรนด์ Uniqlo ค่ะ เนื้อผ้าคอตตอนเป็นทรงกระเป๋าข้าง ทรงขาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นขาจ้ำขาจ้ำนิดนึงนะ เป็นเนื้อผ้าคอตตอนค่ะ ไปต่อที่เนื้อผ้าคอตตอนอีกสักหนึ่งตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ โอ้โห สวยเลย ลวดลายสกอตแบบนี้ก็ได้ ผ้าซิลค่ะ ขออนุญาตเป็นรวมผ้านะพี่เจ เป็นรวมผ้า ขออนุญาตเป็นรวมผ้า เนื้อยีนมีคอตตอนมีซิลมานะ คุณลูกค้าค่ะ ไปต่อที่แก๊ปสีดำค่ะ ทรงขาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นกระบอกใหญ่ๆนิดนึงนะคะ แก๊ปสีดำค่ะ โอ้โห สวยแท้ดูค่ะ เป็นทรงขาม้าขากระดิ่งค่ะ น่าจะไซส์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ตัวนี้นะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเนื้อยีน สียีนดำค่ะ เด็กโตนิดนึงสำหรับตัวนี้ขออนุญาตดูไซส์ น่าจะไซส์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ Uniqlo ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นเนื้อสกรีนนี่ เป็นสีดำ โอ้โห สวย Uniqlo คือรัวเลย นุ่มนิ่มมาก คุณลูกค้า คอตตอนค่ะ สวยๆ เป็นเอวยางยืด เป็นแฟชั่นผ้าร่องค่ะ ทรงขาเป็นทรงขาม้าขากระดิ่งค่ะ ไปต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่าไซส์ S เป็น Uniqlo ค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Uniqlo ค่ะ ด้านหน้าเป็นแฟชั่นแต่งขาอุ้ยตัวนี้สวยมาก แล้วเป็นเอวยางยืด เป็นเอว free size Uniqlo เป็นแฟชั่นแต่งขาสวยๆค่ะ สีเขียว นี่ น่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้ เอาทุกตัว แต่ขออนุญาตไปเร็วๆค่ะ คุณอนุญาต ขออนุญาตไปเร็วๆ คุณลูกค้าค่ะ กระสอบนี้เน้นย้ำอีกรอบ Uniqlo ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ เป็นลวดลายสกอตค่ะ ทำงานเด็ก ตัวนี้ทำงานเด็ก ทำงานเด็กค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วเป็นแบรนด์ของ Uniqlo ค่ะ ไปต่อที่ จี ยู ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไปต่อที่ จี ยู เดี๋ยวบอกว่าไล่แต่แบรนด์ไม่ใช่นะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวแอลไลท์ให้ดูทุกตัว จี ยู สีดำ สียีนแบ็คค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เนื้อผ้าคอตตอนสีสวย ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ เป็นแบรนด์ของ Uniqlo ค่ะ เป็นเนื้อผ้าคอตตอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อ่า ไปรัวๆนะ รัวๆนะ สีฟ้าค่ะ ฟ้าหรือเขียว เขียว ไปต่อที่ Gap ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไปต่อที่ Gap นะ ไซส์ใหญ่นิดนึงนะ ตัวนี้เป็นของ Gap นะคะ คุณลูกค้าค่ะ Gap เป็นเนื้อผ้าคอตตอนทรงขาเป็นขาจ้ำ Uniqlo ค่ะ คุณลูกค้าค่ะลวดลายสกอต Uniqlo ค่ะลวดลายสกอตทรงขาเป็นขาเดฟเดฟจ๋าๆนะคะ โอ้โห เอ็กวินค่ะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ เอ็กวิน ค่ะ เป็นทรงขาเดรฟค่ะ คุณลูกค้าขาแล้วตรงชายเข่าของเขาเป็นแฟชั่นค่ะ เอ็กวิน ก็มาจ้ะ Gap ก็มาค่ะ Uniqlo ก็มาค่ะ จี ยู จี ยู เป็นเนื้อผ้าคอตตอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบค่ะ ทรงขาเป็นทรงขาคล้ายๆทรงกางเกงกระโปรงค่ะป๊าดแบรนด์เนี่ย แบรนด์รั่วแห้งค่ะ สวยค่ะ สีดำค่ะ ไปต่อจ้ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นสกรีนนี่สีคล้ายๆกับสียีนฟอกนิดนึง จี ยู ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ จี ยู ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ คอตตอนสวยๆค่ะ แก๊ปค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นเนื้อผ้าคอตตอนเป็นของแก๊ปค่ะ ด้านข้างออกทรงกระเป๋าข้างค่ะ คุณลูกค้าค่ะค้ามาหมดเลยแต่ไซส์ที่แอลเจอนะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไซส์ประมาณนี้นะ คุณลูกค้าค่ะ เรื่องไซส์นะ แต่เจอเยอะๆก็จะเป็นประมาณไซส์หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปต่อที่ซาร่าค่ะ ตัวนี้เป็นของซาร่าค่ะ เป็นเนื้อผ้าคอตตอนค่ะ สีชมพูน่ารักน่ารัก แบบนี้ก็มาค่ะ เนื้อยีนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เนื้อยีนสีเข้มๆ เป็นทรงขาเดรฟค่ะ อ่ารัวๆเลยจ้า รัวๆเลย F ได้ F เลย สวัสดีคุณลูกค้าห้าที่นั่งด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สกรีนนี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ป้าดก็สวยแท้ สีเข้มมาก สีเข้มๆค่ะ แล้วเป็นเนื้อผ้าสกรีนนี่ โอ้โห ยืดได้ยืดได้ สวยๆกันเลยขึ้นไม้แขวนขายก็ได้ จับเซตขายก็ได้ เป็นเนื้อผ้าคอตตอนค่ะ เป็นเนื้อยีนค่ะ และเป็นเอวยางยืดค่ะ เนื้อผ้าเนื้อผ้าสกินนี่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่เป็นสีดำ ยืดได้เหมือนกันนะ สำหรับตัวนี้นะ สีดำสวยๆค่ะ ไซส์น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ เนื้อยีนสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้การันตีเรื่องแบรนด์นะ คุณลูกค้าค่ะ ว่าจะแบรนด์กี่ตัวไม่แบรนด์กี่ตัว Uniqlo ค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เป็นเนื้อผ้าคอตตอนค่ะ Uniqlo ค่ะ เป็นเนื้อผ้าคอตตอนตัวนี้สวยมาก อลังการเลยคุณลูกค้าค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ สวยๆออกทรงลุงนิดนึงค่ะ กระแบรนด์ Uniqlo ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไปต่อที่ จี ยู ค่ะ เข้มนิดนึงแต่เปื้อนตรงนี้นิดนึงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นแบรนด์ของ จี ยู ค่ะ แล้วเอวนะ เป็นเอวยางยืดดีด้วยอ่ะ คุณลูกค้าค่ะ จี ยู นะ เนื้อผ้าคอตตอนสวยๆค่ะ ไซส์ใหญ่นิดนึงค่ะ สีดำแต่อาจจะไม่เข้มนะสำหรับตัวนี้ สียีนฟอกค่ะ มาขากระดิ่งค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไซส์เล็กๆ จิ๋วๆแบบนี้ก็มี หรือจะเป็นแบบว่าดีไซน์ เป็นเหมือนสกรีน หรือจะเป็นถุงกระเป๋าด้านหลังแบบนี้ แฟชั่นนะคะ สียีนฟอกแบบนี้ก็ได้ค่ะ มาหมดเลยอ่ะ เหนือใต้ออกตกเราส่งหมดนะ คุณลูกค้าค่ะ กระสอบนี้ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะ Uniqlo ค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ ตัวนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ของเด็กนะ ไม่ได้ขายของเด็ก เรามีเป็นกางเกงยีนเอวยางยืดผู้ใหญ่ ไม่ได้ขายอี อี อาร์ ยีนเอวยางยืด เรามียีนเอวสูงนะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถทักทายได้ หรือจะเป็นยีนรีวาย ไปต่อที่ จี ยู ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ จี ยู สีเข้มๆค่ะ แบรนด์รัวมาก บอกเลย ไปต่อที่สียีนดำค่ะ กระแบรนด์ Uniqlo ค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ อู้ดำ ดำสวยมาก ตัวนี้สวยเลย เอวยางยืดค่ะ เอว free size ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อู้ สวยๆ ยีนหนาบ้าง ยีนสกรีนนี่บ้างนะคะ ปรับปนกันไปนะคะ คุณลูกค้าค่ะ จี ยู ค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่ง ร้อยสี่สิบ ค่ะ ตัวนี้เป็นของ จี ยู ค่ะ ไซส์ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ ค่าขนส่งจะอยู่ประมาณการ แปดสิบ ถึง สามร้อย บาทนะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับน้ำหนักของเรา สี่สิบห้า กิโลนะคะ สนใจก็อย่ารอช้าค่ะ F ได้ F เลย แล้วก็เป็นรหัสนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วก็เป็นรหัสนี้ รหัสนี้ค่ะ BUC ศูนย์ หนึ่ง สาม J ขีด เอส แอล นะ คุณลูกค้าค่ะ เอส แอล เด้อ รหัสนี้จ้า รหัสนี้เด้อ สีดำบ้างค่ะ สียีนฟอกค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สียีนฟอกสีสวย ไซส์เล็กๆ เป็นทรงขาม้าขากระดิ่งค่ะ โอ้โห เข้มมากตัวนี้ ไม่แน่ใจเป็นแบรนด์ของอะไรค่ะ สวยเลย สีดำค่ะ เนื้อผ้าคอตตอนค่ะ ไซส์เล็กๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไซส์เล็กๆนะคะ ไซส์แบบนี้ก็ได้ ลวดลายลายตรงค่ะ สกรีนนี่สีดำค่ะ ไซส์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของ จี ยู ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็น จี ยู นะ ใหม่มาก สีดำ สวยอ่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยมาก เป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะ ไปต่อเนื้อยีนค่ะ ไปต่อที่ Uniqlo ค่ะ ไซส์ M ค่ะ Uniqlo ไซส์ M ค่ะ ตัวนี้เป็นของ Uniqlo ไซส์ M ค่ะ เป็นเนื้อผ้าลูกฟูก ลูกฟูกค่ะ ใหม่สะอาดมาก สีขาวจั๊วมาเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ Uniqlo เอวยางยืดค่ะ เนื้อผ้ายีนค่ะ ยีนค่ะ ยีนค่ะ เนื้อผ้ายีนค่ะ อู้สวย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  แล้วตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นแบรนด์ของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ แบรนด์หลายหลายค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม Gap Uniqlo คุณลูกค้าค่ะ จี ยู ก็เยอะ เยอะมากสำหรับเรื่องแบรนด์นะ ดูค่ะ สวยๆเลย อันไหนที่เป็นแบรนด์นะ สามารถคัดแยกทำราคาได้เลย ไปต่อที่อ่ายีนแบบยีนแบบยีนเดนิมบ้างค่ะ ตัวนี้เป็นยีนเดนิมค่ะ เป็นทรงขาอ่ากางเกงทรงกระโปรงค่ะ Uniqlo ค่ะ ไซส์ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ Uniqlo ไซส์ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ รีวิวให้เห็นกันทุกตัวไปเลยจ้า ไม่กัก ไม่กัก ไม่หยิบออก ไม่กัก ไม่หยิบออก ดูตั้งแต่คลิปแรกนาทีแรกสามารถนับตามได้เลยว่าไหลหนีนะ แอลนะ หยิบให้โชว์ให้ดูกี่ตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าซิลค่ะ Uniqlo ค่ะ ไซส์ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ อุ้ยงาม งามแฮง งามแฮง ดูค่ะ สวยเลย ทหารค่ะ ผ้าคอตตอนค่ะ ยีนสีดำค่ะ โอ้โห ตัวนี้สวยค่ะ เป็นเอวยางยืด เป็นออกทรงผู้ชายนิดนึง แต่ทรงขาของเขาเป็นทรงขาเดรฟค่ะ ซาร่าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สียีนฟอก ตัวนี้เป็นซาร่าสียีนฟอก เป็นเนื้อผ้ายีนเดนิม และเป็นขาจ้ำค่ะ ตอนนี้นะ คุณลูกค้าค่ะ สนใจก็อย่ารอช้าค่ะ ซี เอฟ ได้เลย ไปต่อที่ Uniqlo ค่ะ ไซส์ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ เป็นทรงขาเดรฟค่ะ ไซส์ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ สกอตค่ะ Uniqlo ค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ Uniqlo สีดำค่ะ คุณลูกค้าค่ะ Uniqlo สีดำเอวยางยืดค่ะ โอ้โห สวยมาก เป็นออกสีทองทองออก pink gold pink gold ค่ะ เป็นแฟชั่นอัดพีชและเป็นเอวยางยืดสวยๆ คุณลูกค้าขาแบบนี้ก็ได้ เป็นกางเกงทรงกระโปรงค่ะ เนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าเดนิมค่ะ สวยอ่ะ คุณลูกค้า แอลขอไปเร็วๆนิดนึงนะ โอ้โห ทุกตัวจริงๆ ให้ดูทุกตัวจริงๆ เนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบค่ะ เป็นกระเป๋าข้าง แล้วขาเป็นขาจ้ำสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไซส์หนึ่งร้อยสามสิบนะ Uniqlo ค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ เป็นเนื้อผ้า skinny ยืดได้ เด้งได้ สวยๆค่ะ skinny Uniqlo ค่ะ Uniqlo ค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ด้านหน้าสามารถแบบเป็นเข็มขัด สามารถปรับไซส์ได้ด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อ่า ไม่ต้องกลัวว่าจะร่วงนะสำหรับตัวนี้นะ มีเข็มขัดให้ด้วย Uniqlo ค่ะ รัวๆนะ คุณลูกค้าค่ะ ไปได้เรื่อยๆนะ แต่ตัวนี้เป็นเกรด A นะคะ เปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามเกณฑ์ของทางบริษัท BUC แต่เท่าที่หยิบมานะ คุณลูกค้าค่ะ แบรนด์เยอะนะ Uniqlo ไซส์ประมาณ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไซส์ แอล ตีไปน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แบรนด์ Uniqlo ค่ะ สีดำค่ะ เดรฟจ๋าๆค่ะ สีดำก็มา Uniqlo ค่ะ สีดำค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงเข่าอาจจะมีเป็นแฟชั่นตรงขาดหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกรอบแฟชั่นขาดเข่านะ ไปต่อที่ลวดลายลายตรงค่ะ เอวยางยืด คล้ายๆกับผ้าลูกฟูกค่ะ เนื้อผ้าคล้ายๆลิกกิ้งค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คล้ายๆลิกกิ้ง ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เนื้อผ้าคอตตอนค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตั้งแต่คลิปแรกนาทีแรกกันเลยทีเดียว Uniqlo ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนใหญ่ๆนิดนึงนะ ใหญ่ๆนิดนึงก็มาค่ะ โอ้โห เข้มมาก เป็นทรงขาม้าค่ะ กระดิ่งค่ะ โอ้โห ตัวนี้จะเป็นแบบว่าสติกเกอร์ ออกแนวน่ารักน่ารักค่ะ ด้านหลังเป็นลายปักเป็นภาษาอังกฤษสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาแบบนี้ก็ได้ของผู้หญิงค่ะ อันนี้เป็น จี ยู ค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสิบค่ะ จี ยู ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสิบค่ะ คุณลูกค้าขาเล็กมาก ป๊าดตอนดูสามสิบเจ็ดบาทละมุนมาก น่ารักมากคุณลูกค้าขาขายเท่าไหร่ดี คอมเมนต์เข้ามาได้ คุณลูกค้าแต่ว่าเท่าที่สอบถามจากลูกค้าอีกทีหนึ่งนะ ลูกค้าไปจับเซตขายนะคะ ขายตัวละแปดเก้า ตัวละร้อยห้าสิบได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดด้วยนะคะ แต่เนื้อผ้าดีดี เนื้อผ้าดีเลยสียีนฟอกค่ะ อ่า เนื้อผ้ายีนเดรนิมค่ะ เป็นแฟชั่นแต่งขาดค่ะ กับแบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แฟชั่นแต่งขาด เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ Uniqlo ค่ะ สียีนฟอกค่ะ ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ ผ้าคัตตอนค่ะ Uniqlo ไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบค่ะเนื้ออ่าเนื้อสกินนี่สีดำสวยเลยยืดได้ ดึงให้ดูโชว์ได้เลยคุณลูกค้าขาโชว์ได้เลยสวยๆกันเลยค่ะ น่ารักน่ารักสีแดงค่ะคุณลูกค้าขาสีแดงคอจบท้ายและท้ายจบที่ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาขออนุญาตจบท้ายที่ตัวนี้นะคะสีสวยอุ้ยน่ารักมากไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะสำหรับตัวนี้นะไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสิบไซส์เล็กๆจิ๋วๆเน้นย้ำค่ะคุณลูกค้าขาป้ายนี้รหัสนี้กับกางเกงรวมผ้าของเด็กนะอาจจะเป็นไซส์ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบสำหรับไซส์ที่จะเจอเจอเยอะๆก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะอ่ะขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะแอลขอบคุณค่ะ